คนที่ทำเลสิกแล้วอยากบอกอะไรกับคนที่ยังไม่ได้ทำคะ
ก็เนี่ยพอตัดสินใจทำแล้วแบบชีวิตดีขึ้นเลยมองเห็นชัดเลยแล้วก็บุคลิกภาพก็ดีขึ้นด้วยไม่ต้องใส่แว่นหนา
รีบทำนะคะ เพราะเนี่ยทำตอน 40 แล้วอ่ะมีปัญหาสายตายาวค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่ถึง 40 หรือว่าอายุยังน้อยๆ รีบไปทำเลยนะคะ
มันดีมากเลย ชัดแจ๋วถามว่าน่ากลัวไหมไม่ขนาดนั้นค่ะแบบทำแป๊บเดียวเสร็จ
มองเห็นชัดขึ้น การทำงานดีขึ้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะกิจกรรมหรือว่าเล่นกีฬายังไงก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเลยค่ะ
การทำเลสิคคือการลงทุนที่คุ้มค่าครับ
ๆคุณหมอที่นี่ก็น่ารักมากๆเลยครับอยากให้ทุกคนนะมาทำกันเยอะๆนะครับ
รู้อย่างเงี้ยมาทำตั้งนานแหละ
เรารู้ว่าคุณอยากทำเลสิกแต่ก็ยังลังเลอยู่ใช่ไหม มาตรวจและปรึกษากับคุณหมอก่อนได้ที่ศูนย์เลสิกโรงพยาบาล Praram 9 ที่นี่เรามีครบทุกวิธีการแก้ไขสายตาให้เลือก เพราะปัญหาสายตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณหมอจะช่วยแนะนำให้คุณมั่นใจ พร้อมเห็นโลกใบใหม่ที่สดใสกว่าเดิม แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย